ฟีเจอร์ใหม่เอาใจ Youpikker แชร์สินค้าผ่านลิงก์ฟอร์มคำสั่งซื้อสำหรับลูกค้า หมดปัญหากรอกข้อมูลลูกค้าเอง ขั้นตอนแชร์ลิงก์แบบกรอกฟอร์มเองสำหรับ Youpikker หนึ่ง เข้าไปที่หน้าสินค้าที่ต้องการแชร์ สอง เลือกปุ่มฟอร์มคำสั่งซื้อสำหรับลูกค้า จากนั้นเลือกคัดลอกลิงก์ สาม นำลิงก์สำหรับการสั่งซื้อแบบ Self Checkout ที่คัดลอกไปแชร์ต่อผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียได้เลย เมื่อลูกค้าได้รับลิงก์สำหรับกรอกฟอร์ม สามารถนำลิงก์ไปทำการสั่งซื้อสินค้า และกรอกข้อมูลได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่บนแอป ขั้นตอนการสั่งซื้อผ่านลิงก์กรอกฟอร์มสินค้าด้วยตัวเอง หนึ่ง คัดลอกลิงก์ที่ได้รับมาเปิดผ่านเบราว์เซอร์ สอง เลือกสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ แล้วกดเพิ่มที่อยู่ สาม กรอกข้อมูลชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์สำหรับการจัดส่งสินค้าให้ครบถ้วน สี่ เมื่อใส่ข้อมูลเสร็จจะสามารถเลือกข้อมูลจัดส่งที่ต้องการได้ ห้า ตรวจเช็คข้อมูลสินค้าที่ต้องการ รวมถึงรายละเอียดการจัดส่งอีกครั้ง ก่อนทำการสั่งซื้อ หก เลือกวิธีชำระเงินได้ตามต้องการ แล้วกดยืนยันคำสั่งซื้อ เจ็ด เมื่อสั่งซื้อสำเร็จระบบจะแจ้งเลขออเดอร์ในหน้ารายละเอียดคำสั่งซื้อ หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม ผ่านทางลิงก์ใน เอส เอ็ม เอส ที่จะได้รับตามเบอร์ที่กรอกไว้ เพียงเท่านี้ก็โปรโมทสินค้าได้ง่ายกว่าเดิม Youpikker หมดปัญหานั่งกรอกข้อมูลลูกค้าเอง ลูกค้ามั่นใจว่าข้อมูลไม่ผิดพลาด